เมื่อวานนี้อยู่ดีๆก็รู้สึกเป็นหมาขึ้นมาเฉยเลย
ทำไมฮะ
หยกเนี่ยแหละค่ะพี่
อืม
เพราะว่าเมื่อวันซืนเนี่ยขึ้นทางด่วนฟรีไงหยกก็ขึ้นใหญ่เลย เข้ากรุงเทพไปขับรถไปขับเสร็จแล้วก็ลงลงไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นใหม่ก็ขึ้นทางด่วนฟรีอ่ะ
ครับ
อืม
เมื่อวันเมื่อวันซืนอ่ะ
แล้วเป็นหมายังไง
เมื่อวานอยู่ดีๆก็เอ้า นี่วันก่อนอยู่เป็นหมาเนี่ย
หมาขึ้นทางด่วนฟรี
เพราะมีคนเขาโพสต์บอกว่าหมาขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกสายอ้าวขึ้นทางด่วนด้วยนะหยกไม่ได้ขึ้นทางอื่นมอเตอร์เวย์โทเวย์ด้วยนะหยกขึ้นทางด่วน
เขาเขาหมายถึงหมาที่สี่ขาหรือเปล่า
ก็ตอนหลังเขาก็ชี้แจงแบบนั้นน่ะแต่ว่านี่ทำโพสต์นี้ทำงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นวันที่หมาแล้วก็ขึ้นรูปหมาสี่ตัวขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกสายทางแล้วก็เช็คอินว่าอยู่ที่อาคารศูนย์บริหารทางพิเศษ
นี่ไง ครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเห็นโพสต์นี้ปุ๊บโอ้โห
อ่า พอคนอ่านแล้วก็นึกว่าเรา นึกว่าคน
ก็ก็หยกเพิ่งขึ้นทางพิเศษมา
นี่หมายถึงเราหรือเปล่าเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นหลายคนคิดแบบนี้หมายถึงเราหรือเปล่าเนี่ยหมายถึงคนหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ไปเปรียบเปรยว่าเป็นหมาหรือเปล่าเนี่ยแล้วมันกลายเป็นดราม่าแป๊บเดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชมคะต้นโพสต์เนี่ยคอมเมนต์ไม่เยอะหรอกนะตอนที่ยังไม่เป็นข่าวแต่ทันทีที่เป็นข่าวปุ๊บยังไม่ทันจะได้เข้าไปคอมเมนต์ก็โดนปิดโพสต์ไปซะก่อนแต่ว่าเพจอื่นที่มีการแคปไปแล้วเอาไปแชร์เนี่ยโอ้โหกระหน่ำลักษณะก็คือทัวร์ลงแบบเป็นเอกฉันท์มากนะคะซึ่งอาจจะมีนะบางคนที่บอกว่าเขาหมายถึงหมาจริงๆไหมจนกระทั่งเป็นดราม่าขนาดที่ผู้ว่าการทางพิเศษต้องชี้แจงแทนเลยนะคะโดยบอกว่าได้สั่งภาคทัณฑ์พนักงานคนนี้แล้วเป็นพนักงานจริงๆด้วยนะพนักงานของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ
อืม ครับ
รายการบอกว่าคือเขาโพสต์ภาพตรงนี้แล้วทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมออนไลน์เป็นความที่ทำให้คนรู้สึกไม่สบายใจลูกค้าที่ขึ้นทางพิเศษแล้วรู้สึกไม่พอใจ ทางคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็เลยเรียกพนักงานคนที่โพสต์มาชี้แจงแล้วพนักงานเขาบอกว่าเขาตั้งใจแค่จะสื่อว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มักจะมีการจุดพลุมันจะทำให้หมาตกใจวิ่งขึ้นทางด่วนเป็นจำนวนมากทุกปี
ครับ
แต่ถึงกระนั้นก็ตามทางผู้ว่าการทางพิเศษก็สั่งภาคทัณฑ์พนักงานคนนี้แล้วนะคะไม่ได้ไล่ออกนะไม่ได้ให้ออกคือภาคทัณฑ์ภาคทัณฑ์เอาไว้
อืม No bonus
แล้วก็ไม่ให้โบนัสด้วย
ครับ
เออในช่วงสิ้นปีแบบนี้หลายคนรอโบนัสอ้าวคราวนี้เกิดขึ้นโดนภาคทัณฑ์อดโบนัสอีกแล้วเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ครับ
โดยบอกว่าเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้ผู้ว่านะผู้ว่าการทางพิเศษบอกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องขอโทษผู้ใช้บริการและประชาชนมาณที่นี้ด้วยครับ
อืม
แต่ว่าทางต้นทางเนี่ยเมื่อสักครู่อยู่เข้าไปดูเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อ Facebook ด้วยนะตอนแรกหาไม่เจอเปลี่ยนชื่อปรากฏว่าไม่มีอะไรให้อ่านแล้วนะคะตอนก่อนหน้าที่จะไม่เหลืออะไรให้อ่านเนี่ยยังมีที่คุณตู่โปรดิวเซอร์เราเขาแคปไว้ได้ทันเป็นคำขอโทษจากทางคนโพสต์อันนี้ความผู้ว่านะที่เห็นอยู่หน้าจออ่ะเอาทางคนโพสต์ขึ้นมา
อา ใช่ ใช่ เอาโพสต์ คนโพสต์ขึ้นมาชี้แจงอะ
คนโพสต์เนี่ยเขาก็ชี้แจง เอาจริงๆมันก็ลักษณะรายละเอียดคล้ายๆกับที่ผู้ว่าบอกนั่นแหละก็คือเป็นการบอกว่า
อา เอา เอา เอาที่เมื่อวานที่อยู่ใน บรรจงชงข่าวอ่ะมันมีอยู่โพสต์ชี้แจงอ่ะ
อ่า
นะ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ก็ชี้แจงคล้ายๆกับที่ผู้ว่าบอกเธอบอกว่าเธอหมายถึงหมาที่เป็นหมาจริงๆหมาสี่ขามีหางอ่ะมันชอบขึ้นทางด่วนเพราะว่าเวลาขึ้นอ่า
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
อ่า
ข้าพเจ้าขอชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหมายถึงผู้ใช้บริการทางพิเศษแต่อย่างใดแต่หมายถึงสุนัขที่จะวิ่งขึ้นมาบนทางพิเศษเป็นประจำโดยเฉพาะในช่วงที่เป็นเทศกาลต่างๆที่มีการจุดพลุเช่นเทศกาลวันขึ้นปีใหม่เป็นต้น
อ่าเนี่ย
จะมีสุนัขเกิดอาการตกใจจากเสียงพลุและจะหนีเตลิดขึ้นมาบนทางพิเศษเป็นจำนวนมากข้าพเจ้าต้องขออภัยผู้ใช้บริการทางพิเศษที่โพสต์ของข้าพเจ้าก่อให้เกิดความไม่พอใจและทำให้ผู้ใช้ทางพิเศษเข้าใจผิด ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาที่ไม่ดีและต้องขอโทษมาณที่นี้อย่างจริงใจและจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกขอโทษค่ะ อ่าอันนี้แหละ
อ่า
ที่ที่โพสต์ ขอโทษ
น่ะแต่ล่าสุดเนี่ยอันนี้แม้กระทั่งอันเนี้ยที่ขอโทษก็หายไปแล้วนะคะจากหน้าฟีดเอ้ยจากหน้า
ครับ ครับ
Facebook Profile ของเธอนะคะทีนี้พอชี้แจงมาแบบนี้บางคนก็เริ่มอ่อนลงนะเออ
ครับ
เออหรือเธอจะหมายถึงหมาจริงๆเนาะ
อืม
มันก็มีนะเราอ่านข่าวแล้วก็มีนะหมาวิ่งขึ้นทางด่วนอะหรือ
คือ
อะไรแบบเนี้ย
คือถ้าถ้าทีแรกเนี่ยโพสต์ให้มันแบบเคลียร์ๆชัดๆนะว่าแบบเอ้ยสงสารหมานะเดี๋ยวแบบ ปีใหม่ที่ไรเนี่ย มีเสียงพลุแล้วหมามันชอบวิ่งหนีขึ้นทางด่วนอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะไม่เข้าใจผิดไง
มีรายละเอียดหน่อย
มีรายละเอียดอันนี้มาถึงแบบ
อ่า
เอ่อต้อนรับปีใหม่เป็นวันที่สุนัขขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกสาย
ส่งท้ายเออ
มันฟังดูแล้วแบบ
แล้วหยกก็เพิ่งขึ้นไปด้วยพี่
เออคือฟังแล้วก็แบบมันไม่มีคำขยายไงว่าอ๋อหมาตกใจเสียงพลุแล้ววิ่งหนีขึ้นทางด่วน
คือไอ้เรื่องหมาขึ้นทางด่วนเนี่ย
อ่า
เราก็รายงานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วยิ่งทางด่วนช่วงเทศกาลเนี่ยเขาไม่มีพนักงานอยู่ตรงป้อมเก็บเงินใช่ไหมคะไม่มีใครคอยดูไงหมามันก็วิ่งอิสระเสรีทางที่รถไม่พลุกพล่านมันก็เดินขึ้นไปเฉิดฉายเอาจริงๆนะวันนั้นก็เห็นนะมีเห็นหมาสี่ขาจริงๆอะขึ้นไปแต่
ครับ
ทีนี้มีคนเขาบอกว่า จะหมายถึงหมาจริงๆเหรอเพราะว่าพอไปอ่านในคอมเมนต์นะมีเพื่อนอะเพื่อนของคนโพสต์นะเขามาคอมเมนต์ทำนองว่ายังดีนะที่ไม่ได้เข้าดึกไม่งั้นบันเทิงทั้งคืนแน่เอาเพราะเธอบอกว่าหมาตกใจเสียงพลุวิ่งขึ้นทางด่วนใช่ไหม
ครับ อืม
ไม่งั้นบันเทิงทั้งคืนแน่พลุเป็นจุดกลางคืนปรากฏเธอไปตอบคอมเมนต์เพื่อนคนนี้โดยบอกว่าบันเทิงตั้งแต่บ่ายยันดึกเลยพี่ แทบทุกสายทาง คนเขาก็เลยบอกอ่ะ พลุอะไรจุดตอนกลางวันพลุอะไรไปจุดตอนบ่ายถ้าบอกบันเทิงตั้งแต่บ่ายยันดึกเนี่ย
ครับ
พลุมันไม่ได้จุดตอนบ่าย
ครับ
เออ
อ่ะ
หรือเปล่า
นี่นะ
นั่นแหละค่ะ
no bonus
เกือบหอนนะหยก
ก็ถือเป็นบทเรียนนะ เมื่อวานจริงๆผมก็สัมภาษณ์ท่านผู้ว่าการทางพิเศษนะคุณสุรเชษฐ์เนี่ยท่านก็บอกโอ้โหเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆไอ้จู่ๆไปโพสต์อย่างนี้ได้ไงเออ
เธอก็บอกเธอรู้เท่าไม่ถึงการ
คือเขาเรียกว่าเนี่ยท่านผู้ว่าบอกว่าเนี่ยแหมงานเข้าผมเนี่ยวันนี้เนี่ยรับโทรศัพท์ไม่รู้กี่สายแล้วเนี่ยเออ
อืม รับปีใหม่เลยเออ
หมายถึงเมื่อวานเนี่ยนะ แหม